สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มิวจะมาทำที่พักขยะนะคะ ไว้สำหรับทำปุ๋ยหมักค่ะ สำหรับทำปุ๋ย ปุ๋ยเอ่อเศษหญ้าเศษผักเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ตัวนี้ทำไม่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวแม่มิวจะมาทำใหม่ค่ะ มาปรับแปลงใหม่ มาดูกันค่ะ
นี่นะคะแม่มิ้วจะแกะตรงนี้ออกข้างหน้า แล้วทำเป็นช่องสามช่องสำหรับไว้ทำช่องขยะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาดูใกล้ๆนะคะว่าการหมักขยะ ไม่ใช่ขยะนะคะ เป็นเศษใบไม้เศษหญ้าที่เราถอนจากสวนผักมา แล้วเราก็มาทิ้งสะสมไว้นานๆนะคะ อันนี้มีคนเอาตะปูมาทิ้งค่ะ ไม่ควรนำมาทิ้งตะปู แล้วก็เศษพลาสติกเศษเอ่อเศษกระดาษทิ้งได้ค่ะ แต่ว่าจะย่อยสลายยากนิดนึง แต่พอนานๆไปก็ย่อยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ว่าแม่มิ้วเลี้ยงไส้เดือนไว้เยอะเลยค่ะ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่สุดสำหรับสวนผักของเรานะคะ ตัวนี้มีไส้เดือน มีไส้เดือนกำลังตัวเล็กๆอยู่เลย นี่แม่มิวจะเอาไว้อยู่ช่อง ช่อง ช่อง ช่องสุดท้ายค่ะ จะมีอยู่สามช่อง เป็นขยะใหม่ก็ตัวนั้น ตัวนั้นเป็นเศษใบไม้ใหม่ พอเศษใบไม้เริ่มย่อยมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แม่มิวก็จะเอามาไว้ช่องที่สอง ส่วนช่องที่สามนี่นะคะ ช่องที่สามนี้เป็นส่วนที่จะนำมาใช้ได้อะค่ะ ใช้ได้ในสวนผักของเราได้ ดูมีไส้เดือนนะ ก็จะมีมูลไส้เดือน แล้วก็มีเอ่ออาฉี่ไส้เดือนค่ะ ที่มีประโยชน์ต่อผัก
ไส้เดือนที่ยุโรปจะตัวใหญ่มากเลยค่ะดูค่ะ
จุลินทรีย์ค่ะ
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ตัวเหมือน เหมือนนะ เหมือนปลา เหมือนงู อันนี้ยังมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ชนิดของไส้เดือนตรงนี้ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่ง
เอา แล้วขุดไปขุดไปเราก็จะเจอไส้เดือน แม่มิวก็ใส่ถุงมือนะคะแม่มิวก็ไม่กล้าจับโดยตรงหรอก แม่ตัวเล็กๆเลยค่ะนี่กำลังเกิดใหม่เลย เพิ่งคลอดเลย อันนี้ก็โอ้โห เห็นไหมคะ ขยุกขยุยอยู่ข้างล่างโอ้เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย นี่ก็เป็นมูลไส้เดือนทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวนี้มูลไส้เดือนตัวนี้ก็จะมีประโยชน์กับสวนผักของเราค่ะลอง ลองทำกันดูนะคะว่า จะ เป็นแบบที่แม่มิวทำหรือเปล่า นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเศษที่อยู่ข้างบนเศษหญ้าเศษอะไร ถ้าใครที่ชอบดินร่วนไปใส่ในกระถางก็ต้องกรองนะคะแต่แม่มิวใส่ในสวนผัก <coughs> ในสวนผักคือในแปลงผักของแม่มิวเนาะแม่มิวก็จะใส่แบบนี้เลย ก็จะย่อยสลายไปเอง มาดูนะคะว่าที่แม่มิวทำ ถังขยะไว้นะคะนี่ค่ะจะมีใต้ดินก็จะมีไส้เดือนเออนี่ผลงาน ถังถังขยะ ของเราอู้เต็มไปหมดเลยค่ะดูไส้เดือน
เสร็จแล้วค่ะถังขยะอินทรีย์ของแม่มิวเองจากที่กองเริ่มเมื่อกี้เหมือนขยะที่แบบว่า เออไม่สวยอะค่ะคือเราก็ใช้งานยากเราก็มาแยกเป็นแบบนี้กองแรกก็คือกองขยะที่ ขยะสดอะค่ะเศษใบไม้สดเศษใบไม้ที่เราถอนจากสวนผักมาเราก็มาทิ้งไว้ตรงนี้พอทิ้งไว้ตรงนี้ปุ๊บประมาณ สองสาม วันเราก็มากลับกองทีนึง พอกลับกองเสร็จ ส่วนที่สองก็จะมีขยะตัวนี้ ที่เริ่มจะย่อยสลายได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะมีเศษ เศษใบไม้ใบหญ้ายังไม่ ย่อยสลายดีแล้วกองที่สามก็คือกองที่เราจะนำไปใช้งานได้ค่ะคือกองส่วนที่อยู่ข้างล่างสุดของขยะ อินทรีย์วัตถุที่ทับถมกันมานานแล้วก็จะมี มูลไส้เดือน มีฉี่ไส้เดือนมี จุลินทรีย์ทุกอย่างที่มีประโยชน์และ มีคุณภาพที่ดีที่สุด สำหรับไปใส่ในสวนผักค่ะ ตอนนี้ค่ะแม่มิวก็แบ่งไว้สามช่องนะคะ
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมคลิปของแม่มิวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัว ไปกินข้าวกลางวัน ทานข้าวกลางวันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ